ตารางรับเงินรอบสองมาแล้วบัตรคนจน แปดร้อยยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสิบแปด นี้โอนเงินสดเข้าบัญชีสูงวัยสวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆการแจกเงินต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้แจ้งสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในส่วนของการโอนเงินสดเข้าบัญชีสูงวัยเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ก็เข้าเรื่องกันเลยวันนี้มาอัปเดตพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเหลือเวลาอีกสองวันนะคะต้องผูกพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถึงจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีให้กลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งก็จะอธิบายแบบนี้นะคะสำหรับเงินในส่วนตรงนี้เป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนำมาแจ้งเตือนคุณพ่อคุณแม่กลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินซึ่งเป็นการโอนเงินรอบเก็บตกรอบที่สองนะคะในส่วนของกลุ่มที่ได้รับเงินต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนซึ่งแน่นอนนะคะในวันที่ ยี่สิบสี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะกลุ่มตกหล่นนะคะเตรียมรอรับเงินนะคะสิ่งที่ต้องทำนะคะก็คือผูกพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะคะได้รับเงินกันไปบ้างแล้วนะคะก็คือมีการโอนเงินให้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาและมีกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินโอนเงินไม่สำเร็จนั่นเองนะคะก็มีการโอนเงินรอบเก็บตกให้สามรอบและรอบในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นรอบที่สองค่ะ สำหรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบแก้ไขรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จครั้งที่สองในอัตราหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนเป็นระยะเวลาแปดเดือนก็คือของเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายนตามที่ได้รับสิทธิโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารผู้ที่มีสิทธิแจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมบุคคลอื่นหรือบัญชีของบุคคลอื่นหรือบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรตัวบัตรประชาชนสิบสามหลักนะคะซึ่งก็เป็นการแจ้งข่าวสารจากทางกรมบัญชีกลางคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับเงินก็ตรวจเช็คบัญชีของท่านว่าพร้อมที่จะรับเงินแล้วหรือยังนะคะเหลือเวลาอีกสองวันหากใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็ให้รีบไปผูกพร้อมเพย์ด่วนเลยค่ะวันนี้อัปเดตข่าวสารให้กับคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไว้แต่เพียงเท่านี้ในส่วนของข่าวสารอื่นๆเดี๋ยวจะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องตามลำดับหากใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สำหรับ